วันนี้เนี่ยก็มีการประชุมคณะตุลาการศาลนะคะ ซึ่งแน่นอนวาระที่สำคัญถูกจับตามากก็คือการพิจารณาหรือมีคำสั่งในคำร้องของประธานวุฒิสภา
ค่ะ อือฮ
ยื่นคำร้องเรื่องของนางสาวแพทองธารคือทราบกันแล้วนะคะ
ึ
ซึ่งศาลเองก็มีคำสั่งให้ส่งคำชี้แจง และผู้ร้องเพื่อที่จะยื่นคำโต้แย้งใน 15 วัน ศาลกำหนดนัดฟังคำวินิจฉัยเลยหรือไม่นะคะ ซึ่งคดีก็แน่นอนก็เริ่มต้นมาจากที่มีสวไปยื่น ทีนี้วันที่1เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีมติไปแล้ว 9-0 นะคะ แล้วก็มีมติ 7-2 9-0 เนี่ยรับคำร้อง 7-2 นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
แล้ววันที่ 4 สิงหาคมเนี่ยนางสาวแพทองธารมีการยื่นคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการเพื่อตอบข้อกล่าวหาทั้งหมด เพราะงั้นวันนี้เป็นสิ่งที่เมื่อศาลออกนั่ง
อืม
แถลงหลังจากการสรุปแล้ว เราก็จะได้รู้ว่าศาลเนี่ยจะนัดชี้ชะตาคุณอุ๊งอิ๊งวันไหน
เมื่อไหร่ก็คงจะมีการให้ press release ออกมาหลังการประชุมเนอะ
ใช่ ซึ่งเขาบอกมันจะออก 2อย่าง
ก็อือฮึ
คือศาลจะนัดวันเลย หรือศาลจะบอกว่ายังไม่กำหนดวันเลื่อนไปก่อน เพื่อรอสถานการณ์อะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้
หรืออาจจะนัดไต่สวน เพราะว่าที่รับมาเนี่ยเป็นเอกสารยังไม่ได้มีการไต่สวนเลยเนาะ
เพิ่ม
แล้วแต่ศาลถ้าศาลรู้สึกว่าที่ได้มาที่ยื่นกันมาเนี่ยครบถ้วนละเพียงพอละ
ครบถ้วน
ก็ไม่ต้องนัดไต่สวนแต่ถ้านัดไต่สวนเนี่ยก็จะเป็นผู้เกี่ยวข้องต้องเข้าไป ตอบคำถามของตุลาการในศาลด้วยตนเองนะคะ
อ๋อ ก็แสดงว่าถ้ามันจะต้องมีอะไรที่ขยิกขยักในตอนนี้ก็น่าจะเป็นฝั่ง
อืม
ศาลอาจจะเรียกขออะไรเพิ่มเติมจากฝั่งจำเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เมื่อวานมีคนมาปล่อยข่าว
ใช่ ว่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสังคมจะให้ราคาหรือไม่ให้ราคา อันนี้ก็คือหมอเชิดเนาะ
ค่ะ
ออกมาพูดบอกว่าเนี่ย ศาลน่ะควรจะเลื่อนคำวินิจฉัยออกไปอีกสัก6เดือน
อ๋อเหมือนเป็นการขอต่อเวลาเหรอ
ประมาณนี้ ใช่ขอทำได้เหรอ ทำได้หรือเปล่า
เขาเป็นแนวเสนอแนะเหรอ
เหมือนเสนอออกมา
เป็นข้อเรียกร้องใช่ไหมคะ
ประมาณเหมือนกับ it's a must เลยอะว่าวันนี้ประเทศต้องการผู้นำนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยศาลจะต้องปลด ปล่อยไม่ใช่ปลด ปล่อยคุณอุ๊งอิ๊งออกมาให้มาบริหารจัดการปัญหาก่อน
อ่า ก็ คนที่พูดคือนายแพทย์เชิดชัยตันติสิรินสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะบอกว่าอยากให้ศาลรัฐธรรมนูญชะลอการพิจารณาคดีดังกล่าวไว้ก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
พร้อมทั้งให้ยกเลิกคำสั่งพักการปฏิบัติหน้าที่นายกเพื่อให้กลับมามีอำนาจบริหารราชการแผ่นดินในช่วงภาวะวิกฤตทั้งปัญหาสงครามชายแดนกรณีภาษีการค้าสหรัฐอันนี้จบไปแล้วไม่ใช่หรอและปัญหาภายในประเทศต่างๆทางการปราบยาเสพติดคดีเขากระโดงอ๋อเกี่ยวกับนายกด้วยเหรอ
ค่ะ
ควรหยุดคดีนายกไว้สัก6เดือน เมื่อแก้ปัญหาต่างๆผ่านไปแล้วค่อยนัดตัดสินคดีอีกครั้ง การมีนายกตัวจริงบริหารประเทศในภาวะวิกฤตย่อมเป็นผลดีต่อประเทศมากกว่านายกรักษาการแน่นอนที่การบริหารงานไม่ราบรื่นอันนี้ข้อ1คือมา confirm ว่าตอนนี้บริหารงานไม่ราบรื่นแต่2คิดว่าจำเป็นมากที่นายกอุ๊งอิ๊งจะต้องมานั่งเองแล้วคุณหมอไม่คิดว่าพอหลังจาก6เดือนไปแล้วมันไม่มีปัญหาอื่นหรอ
ใช่
อย่างไรก็ตามนะคะ ก็หากศาลรัฐธรรมนูญ อันนี้ความเห็นเพิ่มเติมนะ หมอเชิดชัยบอกหากศาลรัฐธรรมนูญเดินหน้าพิจารณาคดีนายก และคำวินิจฉัยออกมาในทางลบต่อพรรคเพื่อไทย ก็มีแผนสำรองคือผลักดันนายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกเป็นนายกคนต่อไป
อืม
แต่ถ้ายังมีการต่อต้านนายชัยเกษมอย่างหนักจนยื้อต่อไปไม่ไหวจริงๆ คงต้องยุบสภา
อืม
ยุบได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็น จึงอยากให้การเมืองนิ่งที่สุดเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อได้ แต่เชื่อว่าสถานการณ์คงไม่เลวร้ายถึงขั้นนั้น ยังมั่นใจศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยนายกไม่มีความผิด เช่นเดียวกับกระแสข่าวที่นายกจะลาออกก่อนศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำตัดสิน
อืม
ก็ไม่เป็นความจริง เป็นข่าวลือในพรรคไม่เคยคุยกันเรื่องนี้
อืม อืมอืมอืม
แต่ตอนนักข่าวไปถามนายกว่าจะมีการลาออกไหม ท่านนายกก็ได้แค่หันมายิ้มให้สื่อมวลชนนะคะ
ใช่
แล้วก็บอกว่าคิดถึงนะคะ
ไม่ตอบใดๆอืมล่าสุดใช่ไหมคะ
แล้วก็ไม่ตอบอะไรเลยค่ะ
คุณภูมิธรรมเองก็ถูกถามคำถามเนี้ยแล้วคุณภูมิธรรมเองก็เหมือนจะมีอารมณ์ในน้ำเสียงนิดหนึ่งเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ ตอบว่าอะไรคะ
บอกว่าแบบเหมือนกับว่า เออใครเป็นคนปล่อยข่าวอะประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าคือไม่มีนายกไม่เคยพูดนะคำนี้ คือไม่อยากให้แบบไปขยายความพูดกันจนแบบ ทำให้สังคมเข้าใจผิดเนาะเรื่องนี้เขาก็บอกว่าก็มีอยู่ในกระบวนการทีนี้ประเด็นเรื่อง มีคุณอะไรนะเนี่ย คุณฝ้ายพิมพรเมื่อกี้ตอนที่โบอ่านบอกว่าแล้วพี่เป็นใครเหรอไปเลื่อนให้ศาลเลื่อนตั้ง6 เดือน
อ๋อ
หมายถึงถามคุณหมอเชิด
หมายถึงพี่เชิดเนี่ย
<laughs> พี่เชิดเนี่ยแหละทีนี้อ่ะ
เขาเสนอไงเสนอ
คือจริงๆถ้าคุณหมอคิดว่าเป็นเรื่องของความจำเป็นวันนี้
ค่ะ
ถ้าคุณแพทองธารลาออกนะวันนี้กระบวนการเข้าสภามันก็จะเร็วขึ้นไงในการสรรหานายกคนใหม่ถูกไหม
เอาจริงๆถ้าคุณหมอคิดว่ามันเร่งด่วนนะ
อืม อืม
คุณหมอควรจะไปเร่งนายกอ่ะให้ยื่นคำให้การมาตั้งแต่15วันแรกแล้ว
ใช่แล้วจะเลื่อนทำไมแล้วไปขอเลื่อนอีกเนี่ย
นี่ขอเลื่อนตั้ง2 รอบไง
อืมใช่ทีนี้ก็น่าจับตามองในมติของศาลที่จะออกมาแถลงวันนี้ว่า
ค่ะ
ถ้าศาลอาจจะคำนึงสิ่งที่คุณหมอเชิดพูดก็ได้นะบอกว่าโห
เลื่อนไปก่อนเงี้ยเหรอ
วันนี้ต้องการไม่วันนี้ประเทศต้องการผู้นำแล้วไง
ต้องการให้ท่านนายกกลับมา
เพราะฉะนั้นศาลก็ต้องรีบชี้ เออถ้าชี้เร็วอาจจะนัดแบบสัปดาห์หน้าชี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาพี่ตาแป๋ว
อืม อืม
ช่วงหลังๆเนี่ยท่านนายกเงียบไปเนอะ ถ้าท่านไม่เงียบอะทุกคนคิดว่าสถานการณ์มันดีกว่านี้เหรอ
อืม
โดยเฉพาะสถานการณ์ไทยกัมพูชา
ใช่
เอาจริงอะตอนเงียบกับตอนไม่เงียบต่างกันหรือเปล่า
ไม่อะ <chuckles>
เพราะว่ามันต่างกันตรงที่มันดีขึ้นนิดนึง
อืมอืมก็คือไม่มีการพูด
พอก่อนหน้านั้น ก่อนที่จะเงียบเนี่ยนะมันก็มีอะไรแบบโต้กันไปมาประปรายซึ่ง อาจจะได้ใจกองเชียร์แต่มันไม่ได้มีประโยชน์กับสถานการณ์นะ
อืม
ไม่ว่าการที่แบบพอรับตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมปุ๊บก็รีบออกมาบอกว่าจะยังไม่คืนวัตถุโบราณกัมพูชา
อืม อืม
เนอะหรือไม่ว่าการแบบโต้ตอบในเชิงวาทกรรมอะไรต่างๆอ่ะอย่างเช่นว่าอะไรนะคำพูดคุณเซนเชื่อถือได้เหรอตอนนั้นก็บอกไม่ได้ปล่อยคลิป
อืม อืม
ทั้งที่มันก็ไม่เคยเป็นจริงอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ไหม
ใช
เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจว่าที่นายแพทย์เชิดชัยออกมาพูดเนี่ย
่
เขาต้องการอะไรจริงๆนะหรือแค่อยากพูดให้ท่านนายกได้ยินว่าผม
อ๋อเอาใจนาย
พูดให้แบบนี้ ไม่รู้อ่ะ
อันนี้พูดง่ายพูดแบบภาษาแถวบ้านดิฉันเข้าใจง่ายๆ
เพราะว่ามันดูไม่ make sense ถูกไหมคะการที่จะแบบโฮคดีไว้6เดือนเราก็ด้วยข้ออ้างแล้วข้ออ้างคดีที่อ้างมานี่อ่ะมีเรื่องสงครามชายแดนซึ่งทุกคนก็เห็นสภาพอยู่
อืม อืม
เรื่องภาษีทรัมป์ซึ่งมันจบแล้ว
อืม
เรื่องอะไรอ่ะปราบยาเสพติดอันนี้มันก็งานมหาดไทยงานตำรวจ
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็เขากระโดงอันนี้เกี่ยวกับนายกด้วยเหรอ
ไม่เกี่ยวนะ
แต่ก็คืออยากใส่คำว่าเขากระโดงเข้ามาใช่ไหม
มันเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยเท่านั้นแหละ <chuckles> ใช่ไหม
ก็เป็น movement ที่แปลกดีนะคะ
ก็ เขาก็ดูแล้วคือเราว่าถ้าเราอ่านใน เรื่องของการหวังผลทางการเมืองอะเนาะเขาก็เพียงแค่เรื่องของความพยายามในการยื้อเวลา อาจจะรอให้เรื่องของการผ่านงบประมาณมันผ่านก่อนหรือเปล่าเชื่อว่าระหว่างเนี้ยหลังม่านน่ะเขาก็คงมีการเหมือนกับ คุยกันโดยมีตัวกลางเนาะในการไปประสานพูดคุยอะไรประมาณนี้
บางคนบอกขอเวลาดีลเพิ่ม
อ๋อ <laughs> ชัดไปไหมเนี่ย
อันนั้นก็เขาก็คิดกันไปอะนะ
<laughs> เรา ไม่รู้นะถ้าถามเราเราก็เชื่อนะเราเชื่อว่าเรื่องเนี้ย
เชื่อว่าขอเวลาดีลเพิ่มเหรอ
มันมีความพยายามในการจะวิ่งวิ่งเพื่อที่จะให้ผลแห่งคดีเนี่ยมันออกมาในทิศทางที่เป็นคุณให้มากที่สุดน่ะ
อ๋อ ถ้าคนคิดถึงการวิ่งอ่ะมันวิ่งแค่ไม่กี่คนเองนะ
อืม
ตุลาการมี9
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้จะบอกว่าท่านวิ่งได้หรืออะไรนะแต่อันนี้พูดถึงสัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยการวิ่งอะไรที่ง่ายที่สุดถ้ามันจะทำได้จริงก็คือการวิ่งกับองค์กรอิสระเนี่ยแหละ
อ่าเพราะมัน 5-4 7 ใช่
เพราะแต่ละองค์กรมีคณะกรรมการอยู่แค่ไม่กี่คน
อืม
แล้วปกติมันก็จะมีเสียงที่เห็นต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมคะอย่างตอนยุคคุณเศรษฐาเนี่ย
อืม
5-4อ่ะ
อืม
อันนั้นถ้าได้ออกแรงให้สักนิดนึงเนี่ยหลายคนเขาประเมินว่าถ้าคุณทักษิณออกแรงให้สักนิดนึงเนี่ยมันก็จะข้ามมาอีกหนึ่งเสียงที่ข้ามมาวันนี้ก็ยังมีคุณเศรษฐาเป็นนายกอยู่
อืม อืม แต่อันนี้ 7-2ไง ที่ให้พักเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้พรรคอ่ะมันส่วนพรรคไงแต่ของคุณเศรษฐาคือตอนลงมติสุดท้ายเลยอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อมติอื ม
5-4อ่ะ
ใช่ใช่
ถ้าคุยได้คนเดียวอ่ะ
พลิกได้
ก็พลิกอันนี้ในกรณีที่คุณเชื่อว่ามันคุยกันได้นะ
อืมพลิกข้ามฝั่งได้ อะฮะอะฮะ
อันนี้พูดถึงในประเด็นการลงแรงนะว่ามันไม่ได้ลงเยอะขนาดนั้น
อะฮะ อืมๆทีนี้ของคุณอุ๊งอิ๊งนี่จะออกมาเป็นแต้มแบบไหนไม่รู้
ใช
ใช่ไหมถ้าคุณทักษิณเอาสมการแบบของคุณเศรษฐามาวาง
่ ค่ะ
มันก็อาจจะใช้วิธีแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าเมื่อวานนี้ฟังคุณสุรนันท์เวชชาชีวะนะซึ่งก็เป็นหนึ่งอีกคนหนึ่งที่เคยอยู่ ในจักรวาลของพรรคเพื่อไทยมาก่อนเนี่ยนะเขาก็บอกว่า
อืม
คือแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะออกมาแบบมีระยะห่างกับพรรคเพื่อไทยไปแล้วก็ตามเนี่ยแต่ว่าเขาก็ยังเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์กับคนวงในอยู่เขาก็บอกว่าได้คุยกับคนภายใน
ค่ะ
ก็มีความเห็นที่แตกต่างกันไปในพรรคเพื่อไทยซึ่งเสียงที่ดังในพรรคไม่น้อยก็เหมือนกับว่าเหมือนจะส่งเมสเสจไปยังผู้มีอำนาจในพรรคเนี่ยแหละประมาณบอกว่า
อืม อืม อืม
ให้มันเป็นไปตามระบบเถอะ เพราะว่าถ้าเล่นอะไรที่ฝืนไปเนี่ยมันระบบมันพังไปหมด มันก็จะมีเสียงที่เรียกร้องว่าให้เล่นไปตามระบบ นั่นหมายความว่าถ้าเราอ่านมันหมายถึงอะไรเล่นตามระบบก็คือไม่ต้องไปฝืนระบบ
อืม ก็ไม่ต้องไปทำอะไร
ไม่ต้องไปทำอะไรก็ปล่อยให้ศาลเขาทำตามระบบของเขาไป
แต่คราวที่แล้วอ่ะที่ปล่อยไปตามระบบอ่ะก็คือเคสคุณเศรษฐาไง
อืม อันนั้นเขามั่นใจไง
อันนั้นน่ะหลายๆคนพูดเลยว่า ไม่มีใครไปยุ่งอะไรกับระบบเลย
พลาด พลาด ใช่
<laughs> อ่า
แต่อันนี้มันกล่องดวงใจเขาใช่ไหม
ใช
เพราะงั้นฉันต้องเล่นกับระบบให้เต็มที่แต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่า
่ ค่ะ
ถ้ามีคำวินิจฉัยออกมาให้คุณอุ๊งอิ๊งรอดจากคดีนี้เนี่ยศาลเองก็ต้องมีคำแนบท้ายคำวินิจฉัยที่มีเหตุผลให้สังคม รู้สึกว่า มันโอเคหรือเปล่าเพราะวันนี้เอาถ้าเรามองเนาะเอาเป็นว่าบรรดาเซียนการเมืองกูรูการเมืองหรือคนในสังคมม็อบที่ออกมาอะไรก็แล้วแต่ม็อบที่ออกมาเนี่ยออกมาด้วยเรื่องของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเยอะกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
อืมอืม อืม อืมอืม
มันก็เป็นตัวที่เป็นแรงกดดันไปยังศาลรัฐธรรมนูญไม่มากก็น้อยเราก็เชื่อแบบนั้น
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเอาจริงๆถ้าเกิดว่าศาลวินิจฉัยให้คุณอุ๊งอิ๊งรอด มันอาจจะมีเรื่องใหญ่กว่าที่รออยู่ข้างหน้าใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าศาลวินิจฉัยว่าโอเคขาดคุณสมบัติทุกอย่างจบนะตรงนี้เลยเนี่ย
อืม
มันอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า blessing in disguise เป็นโชคดีในโชคร้ายหรือเปล่า
อื มอืม
เออ
ใช่ใช่ใช่
เนาะ มีคนหนึ่งที่ให้ความเห็นนะคะคืออาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะก็พูดถึงเรื่องการคาดเดาอะไรต่างๆเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะก็ให้ความเห็นมา3ข้อนะข้อหนึ่งบอกว่าวัน พุธที่6สิงหาศาลไม่สามารถนัดประชุมได้อันนั้นคือที่ผ่านมานะคะก็คือมี ไปต่างประเทศอะไรกันต่างๆ อาจารย์สมชัยก็เลยคาดเดาว่าการนัดหมายวินิจฉัยน่าจะมีขึ้นในการประชุมวันพุธนี้ก็คือวันนี้ และวันที่นัดหมายอาจเป็น 20 หรือ 27 สิงหาคม ไม่ควรล่าช้ากว่านั้น เพราะคดีนี้เป็นคดีสำคัญและไม่ควรปล่อยให้ประเทศอยู่ในภาวะมีแต่นายกรัฐมนตรีรักษาการนานเกินไป
อืม
ความเห็นข้อที่3อาจารย์สมชัยบอกว่าการดึงเวลาให้ล่าช้าออกไป อาจเป็นการเปิดโอกาสให้นางสาวแพทองธารตัดสินใจลาออกเอง
อืม
ซึ่งจะทำให้ตัวเองยังมีอนาคตทางการเมือง และศาลอาจจะรู้สึกสบายใจมากกว่าที่ไม่ต้องวินิจฉัย เนื่องจากผู้ถูกร้องเรื่องคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรี
อืม
เมื่อไม่มีสถานะรัฐมนตรีแล้วก็สามารถจำหน่ายคดีทิ้ง ไม่ต้องวินิจฉัยให้เป็นประเด็นอะไรอีก
อืม
แล้วก็เขาก็กล่าวทิ้งท้ายว่ารอดูพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นะคะ ว่าจะมีวันนัดหรือไม่
อืมอืม
ไม่แน่โบคิดว่าระหว่างที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวก็มีข่าวออกมาเนาะ
ใช่ๆเดี๋ยวจะรอฝากทีมงาน
เดี๋ยวถ้ามีข่าวก็ทีมงานส่งเสียงเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ๆส่งมาให้หน่อยใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องรอดูแหละเรื่องนี้เพราะว่าแน่นอนว่าคือถ้ามองวันนี้คนการเมืองเขาข้ามช็อตไปที่ประเด็นเลือกนายกกันไปแล้วอะ เขามองข้ามช็อตไปแล้วอะเพราะว่าทุกคนเหมือนกับค่อนข้างที่จะมั่นใจกันแบบเกินร้อยอะ ว่า คือถ้าดูจากโอ้โฮคลิป Uncle มหากาฬที่ออกมาเนี่ยทุกคนก็มองว่าโอ้โฮมันรอดยากอะรอดยังไงอะจะช่วยกันยังไงจะถ้าให้รอดแล้วจะอธิบายคำวินิจฉัยยังไงบอกว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ไม่ได้โดยเจตนา ไม่ได้
ค่ะ
มีเจตนาที่ดีแล้วยังไงอะ คือการวินิจฉัยในคำว่าจริยธรรม ความเป็นนายกรัฐมนตรีหรือจริยธรรมความเป็นรัฐมนตรีใช่ไหมเขาใช้มาตรานี้ในการวินิจฉัยใช่ไหมคะ
คุณสมบัติในเรื่องจริยธรรมใช่
คุณสมบัติใช่ไหมคะ จะมองว่าถ้าสมมติว่ามองว่านายกมีเจตนาดีศาลมองว่าเจตนาดีแล้วการใช้คำพูดวิธีการน่ะ ที่มันสร้างผลกระทบความรู้สึก ต่อภาพลักษณ์ของประเทศด้วยต่อ
ก็คือมันจะค้านสายตาประชาชนใช่ไหม
องค์กร กองทัพใช่ๆ
ถ้าศาลว่าอย่างไง แล้วก็กลายเป็นต้นทุนของศาลเอง
อื
เพราะว่า
มๆ
คือทุกคนมองว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นนักดีล
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอะไรออกมาที่ค้านสายตาประชาชน
ศาลแบกเลยนะ
ก็จะถูกตั้งข้อสงสัยทันทีว่าเจ
ใช่ ศาลกลายเป็นนายแบก
อฤทธิ์นักดีลไปแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อื มๆใช
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
่
คิดว่ามันควรเป็นไงก็วินิจฉัยไปตามนั้น
ใช่
เราก็ต้องรับกระแสให้ได้
อืมแล้วก็วันนี้ก็มีคนก็มโนภาพกันนะว่าเป็นไปได้เพราะว่าดิฉันก็ได้ที่บอกว่าเป็นข่าวลือมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่บอกว่า
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าให้วินิจฉัยว่าให้มันรอดเหรอแต่นั่นเหมือนศาลเอาต้นทุนอย่างที่โบบอกไงมาเสี่ยงแล้วหลังจากนั้นมีข้อตกลงว่าคุณอุ๊งอิ๊งต้องลาออก ทำเพื่ออะไรอะ
แต่อันเนี้ยดูไม่ค่อย make sense
อย่างงั้น ลาออกไปก่อนเหอะอย่างเงี้ยไปศาลเสียต้นทุนโดยเปล่าประโยชน์ทำไมอะใช่ไหม
มัน ใช่ใช่
อืมเราก็ไม่มองเหตุผลตรงนั้น
แต่คดีศาลรัฐธรรมนูญนะทุกคนเขียนได้ทั้งสองทาง
อืม
ทุกๆคดี
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันแบบนี้แหละนะคะ
มีทาง รอดหมด